คำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 25/2557 เรื่อง ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม ณ หอประชุมกองทัพบกเทเวศ ในวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ตามรายชื่อดังต่อไปนี้ 1. จ่าสิบตำรวจมานัสเติมธนศักดิ์ 2. พันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์ 3. นายสุวัฒน์วุฒิศักดิ์ 4. นายวิชาพร้อมเพรียงชัย 5. นายธนิกมาศรีพิทักษ์ 6. นายกฤษณะมานการ 7. นายอิทธิพลสุขแป้น สั่งณวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ